ถอยถอยถอยเรียกว่าน้องอยู่ตรงนี้ คือข้างบนแสง นี่น้องกำลังเขินอยู่ ไปมาไปมาตามเวลาก็บอกห้าโมงครึ่งแหม
ชัดป่ะพี่แจนชัดไหม
กระเป๋าด้วยกระเป๋า
ไม่เหมือนบริกรใช่ไหม ยังเดี๋ยวก่อน
ย้อนว่าน้องทำไมเนี่ย
เรียกว่า
จะยำไอออนก็ตรงนี้แหละ
เรียกว่า
อยู่ในรถเหรอ บ้าน
อ๋ออยู่นี่
เออ แหม ใช่ ยืนรอๆเลย
บอยแบนด์พร้อมยัง
เอินฟ้าขาเดฟกว่าไบเยอะเลยอ่ะ อันนี้มันไม่เดฟอ่ะ